วัสดีครับ วันนี้ครับ ชิวๆมากเลยครับผม ฝนตกพรำๆ เดือนธันวาฝนตก มา ก็เลยมีรถมาขายหอย หอยแมลงภู่นะครับ ต้มหอย ต้มหอยก่อน ติดเตาฟืนต้มหอย แล้วก็ยกยอ นี่ก็พอที่จะได้ปลาบ้างนะ เมื่อเช้าก็ได้เยอะอยู่นะครับ มาดู ฝนตกเนี่ยปลาจะติดดี นะ ตัวเล็ก นี่เดี๋ยวไปดู กระชังเราใส่ไว้เมื่อเช้านี้นะครับ นี่ พอขายเลยนะเนี่ย พอเลย ตัวใหญ่ด้วย ตัวใหญ่ ตัวใหญ่ ชิวๆ บุ้งโคตรงามเลย เก็บมาแกงส้มนะ บุ้ง แกงส้มผักบุ้ง ปลานิล แล้วก็ปลาเค็มทอด นี่เราจะย่างด้วยนะฮะ ย่างสังกะสีนี่ เก็บไว้อยู่ หอยแมลงภู่ย่างสังกะสี นี่เราต้มไว้ก่อน เดี๋ยวใส่ใบโหระพาด้วย ชิวๆ ฝนตกพรำๆ วันนี้นะฮะ โอเคครับ เดี๋ยวมาติดตามชมต่อไปว่าจะทำเมนูอะไรนะครับผม โอเคครับ สวัสดีครับ